ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก่อนอื่นขอขอบคุณท่านสสสาครเกี่ยวข้องนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยชาวสวนปาล์มมาโดยตลอด ก็เป็นเช่นเดียวกับรัฐบาล และตัวกระผมเองด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งใน การปฏิบัติภารกิจกำกับดูแลเกี่ยวข้องกับเกษตรกรชาวสวนปาล์ม ก็ขออนุญาตตอบคำถามว่า รัฐบาล และ กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการแก้ปัญหาอะไรไปบ้างในช่วงที่ ปีใหม่ ลานเทและโรงสกัดปาล์มน้ำมันหลายแห่ง ปิดการรับซื้อทำให้เกิดผลกระทบทำให้ชาวสวนปาล์มขายปาล์มไม่ได้จราจรติดขัดหน้าโรงสกัดและลานเทหลายแห่งในหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนว่า ความจริงเรื่องนี้เนี่ย กระผมไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็ได้รับคำร้องเรียนจากเพื่อนสสหลายท่านไม่ว่าท่านสสสาครพิมรพีท่านเชนเทือกสุบรรณท่านเชนปริงสุลกะแล้วก็เพื่อนสส หลายท่านนะครับแล้วก็ได้มีการสั่งการให้ลงไปเร่งแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนทันที ก่อนอื่นขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานครับว่า สาเหตุที่เกิดปัญหาโรงสกัดและลานเทหยุดรับซื้อในช่วงปีใหม่เพราะว่าปกติ ตอนปลายปีกับช่วงต่อเนื่องต้นปีใหม่ โรงสกัด จะ ปิดซ่อมเครื่องจักร และช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผลปาล์มจะออกน้อย แต่ว่าปีนี้เกิดประเด็นปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าผลปาล์มทะลักออกมามากเป็นพิเศษในช่วงปีใหม่ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเกษตรกรเป็นห่วงเกรงว่าราคาปาล์มจะตกลงมาก็เร่งตัดผลปาล์มแล้วก็เอาออกมาขายให้กับลานเทและโรงสกัดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดปัญหาสองข้อข้อหนึ่งก็คืออย่างที่ท่านสสสาครได้พูดตะกี้เกิดจราจรติดขัดโรงสกัดลานเทหลายแห่งหยุดรับซื้อสองทำให้ราคาปาล์มมันตกลงมาเพราะฉะนั้นผมจึงได้เร่งดำเนินการสั่งการให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสินิตเลิศไกรได้เร่งเดินทางลงไปแก้ปัญหารวมทั้งอธิบดีกรมการค้าภายในซึ่งได้ลงไปในพื้นที่นะครับทั้งสุราษฎร์แล้วก็ที่จังหวัดกระบี่ด้วย สิ่งที่ได้กำหนดเป็นคำสั่งมาตรการเด็ดขาดเพื่อแก้ปัญหาให้สำเร็จลุล่วงเร็วที่สุดก็คือว่าหนึ่ง โรงสกัดที่ปิดซ่อมเครื่องจักรให้เร่งเปิดให้เร็วที่สุด อันที่สองโรงไหนที่ยังไม่ปิดซ่อมและกำลังจะปิดซ่อมห้ามปิดซ่อมเด็ดขาด อันที่สามก็คือว่าโรงไหนจำเป็นต้องปิดซ่อมให้เร่งทำแผนการปิดซ่อม เรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดและพาณิชย์จังหวัดรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์ให้รับทราบก่อนเพื่ออนุญาตจัดทำแผนจะได้ไม่กระทบต่อการขายปาล์มของเกษตรกรชาวสวนปาล์มและประการที่สี่ก็คือว่าห้ามกดราคารับซื้อโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะดำเนินคดีตามมาตรา ยี่สิบเก้า ของพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการคือสร้างความปั่นป่วนให้กับราคาซึ่งจะมีโทษจำคุกสูงสุดเจ็ดปี ปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สุดท้ายสามารถแก้ปัญหาให้สถานการณ์คลี่คลายได้ภายใน สองสัปดาห์ครับตอนนี้ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้วครับและสัปดาห์นี้ทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติเต็มร้อย นั่นก็คือว่าหนึ่งโรงสกัดทั้งหมดมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโรงขณะนี้เปิดดำเนินการหมดแล้ว สองลานเทมีทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลานเทเปิดรับซื้อทั้งหมดแล้วตั้งแต่วันสองวันที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ผมเรียนว่าสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแน่นอนขอให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มและท่านสสสาครเกี่ยวข้องได้มั่นใจและผมจะติดตามดูแลเรื่องนี้ต่อไปขอบคุณที่กรุณาประสานงานมาโดยตลอดและตั้งกระทู้ถามสดวันนี้สุดท้ายเรื่องราคาขณะนี้ราคาผลปาล์มก็ขยับขึ้นแล้วครับวันนี้ไปกิโลละห้าบาทกว่าแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับยืนยันว่าจะติดตามโดยใกล้ชิดต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับท่านสาครถามครั้งที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสาครเกี่ยวข้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกระบี่พรรคประชาธิปัตย์ ก็จากการที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านรองนายกท่านจุรินทร์ได้ ตอบมานะครับผมเองก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานการณ์ปาล์มและก็อยากจะ ถามและก็อยากจะ อภิปรายหารือไปยังท่านว่าจากการที่รัฐบาลได้ มีนโยบาย ในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทน หรือเราเรียกกันว่า ไบโอดีเซลหรือ บี ห้า บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ เป็นพลังงานภาคบังคับ เป็นพลังงานภาคทางเลือก ผมเชื่อเกษตรกรเชื่อและผู้ ประกอบการที่อยู่ในวงการเชื่อว่าจากการที่เรามีปาล์มน้ำมันถึงหกล้านไร่เศษเรามี ปาล์มที่สมดุลสามารถที่จะมาใช้ในการบริโภคในประเทศสามารถที่จะมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ ก็อยากจะถามว่านโยบายแบบนี้นโยบายดีๆแบบนี้ที่จะทำให้พยุงราคาก็ดีการสร้างความสมดุลให้กับปาล์มน้ำมันในประเทศก็ดีเนี่ยในขณะนี้เนี่ย ทางรัฐบาลได้มีนโยบายนี้อย่างไร และก็จะ เดินหน้าไปสู่การ จัดการปาล์มสมดุลนะครับเพราะว่าในไตรมาสข้างหน้าอีกสามเดือนอีกสองเดือนสามเดือนข้างหน้าเนี่ยครับจะเป็นฤดูกาลที่ปาล์มออกสู่ตลาดมาก ถ้าเราไม่ได้กำหนดไว้ก่อนถ้าเราไม่ได้เตรียมแผนการไว้ก่อนเนี่ยก็จะทำให้ปาล์มล้นตลาดและเกิดวิกฤตทางด้านราคาก็ดีเกิดวิกฤตอีกหลายวิกฤตเกี่ยวกับชาวสวนปาล์มตามมา ก็อยากจะเรียนถามแล้วก็อยากจะ ฝากไปยัง เรียนท่านประธานฝากไปยังท่าน รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพาณิชย์ซึ่งท่านกำกับดูแล เกี่ยวกับราคาสินค้าและบริการนะครับ ว่าท่านมีนโยบายนี้อย่างไรและจะเรียนถามต่อไปว่าท่านครับจากการที่ ซี พี โอ ราคาน้ำมันปาล์มดิบ ซึ่งเป็นราคาตลาดโลกสะท้อนกลับลงมาเป็นราคา ที่โรงหีบที่ลานเทไปถึงเกษตรกร มัน สะท้อนลงตามสัดส่วนที่เป็นธรรมหรือไม่ท่านได้กำกับชัดเจน มีการตรวจสอบเพราะในขณะนี้จากการที่ทางท่านก็ดีทางรัฐบาลก็ดีได้มีนโยบายเกี่ยวกับไปติดมิเตอร์มิเตอร์ real time ที่ถังเก็บน้ำมันปาล์มดิบทั่วประเทศ ถึงเกือบเกือบ หนึ่งพัน ถังเนี่ยใช้งบประมาณไปร่วม หลายร้อยล้านบาทเกือบพันล้านบาทแล้วก็สามารถที่จะรายงานว่าเรามีสต็อกอยู่เท่าไหร่เราสามารถบริหารจัดการได้อย่าง ชัดเจนแม่นยำจากความแม่นยำเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่าท่านสามารถบริหารให้เกิดประโยชน์ กับวงการปาล์มเกิดประโยชน์กับพืชเศรษฐกิจหลัก อีกด้วยนะครับก็อยากจะเรียนฝากไปยังท่านว่าท่านมีมาตรการเหล่านี้อย่างไรท่านมีนโยบายเกี่ยวกับไบโอดีเซลอย่างไรท่านมีเรื่องของการสะท้อนย้อนกลับกลับมาที่ ราคาจาก ราคาจาก น้ำมันดิบสะท้อนลงไปโรงหีบสะท้อนลงไปลานเทไปถึงเกษตรกรอย่างไรครับก็ฝากเรียน ท่านประธาน ถามไปถามผ่านไปยังท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับ
ครับ
เป็นคำถามที่สอง
ขอเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ท่านสสสาครเกี่ยวข้องถามสองสามคำถาม นะครับคือหนึ่ง มีนโยบายเรื่องไบโอดีเซลเพื่อช่วยพยุงราคาปาล์มยังไงบ้าง สองปาล์มกำลังจะออกตลาดมากในช่วงสองสามเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดวิกฤตตามมา ได้มีการเตรียมการแก้ปัญหายังไงมั่งและอันที่สามก็คือ ซี พี โอ ตลาดโลกได้สะท้อน ซี พี โอ ในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนมิเตอร์เรียลไทม์ที่ติดตั้งนั้น ได้ดำเนินการยังไงบ้างโดยประมาณนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนคำถามแรกครับว่านโยบาย ไบโอดีเซลยังเป็นนโยบายสำคัญข้อหนึ่งที่เข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ราคาปาล์มซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละช่วงเวลาช่วงไหน ผลิตภัณฑ์ปาล์ม น้ำมันปาล์มดิบมีมากก็จะเพิ่ม บี ให้สูงขึ้นคือเอาน้ำมันปาล์มไปเพิ่ม กับน้ำมันดีเซลในสัดส่วนที่สูงขึ้นเพื่อลดปริมาณน้ำมันปาล์มในตลาดนะครับราคาปาล์มก็จะได้สูงขึ้น นะครับอันนี้ก็คือหลักการที่ดำเนินการอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาล และกระทรวงพาณิชย์รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้มีมาตรการเฉพาะใช้ไบโอดีเซลอย่างเดียวในการเข้ามาช่วยพยุงราคาปาล์มเหมือนคำถามที่สองที่ท่านถามยังมีมาตรการทั้งหมดแปดมาตรการที่ได้ดำเนินการโดยต่อเนื่องซึ่งจะมีผลสำคัญในการช่วยพยุงราคาปาล์มแล้วทำให้ราคาปาล์มดีขึ้นอย่างที่ท่านสสสากรเกี่ยวข้องอยากเห็นก็ขออนุญาตรายงานท่านประธานครับว่าหนึ่ง ก่อนที่รัฐบาลนี้และกระผมเข้ามารับผิดชอบเรื่องปาล์มท่านสสสาครและเกษตรกรจำนวนหนึ่งอาจจะลืมไปแล้วว่าปาล์มโลสองบาทกว่าเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขึ้นไปสามบาทสี่บาทห้าบาทแปดบาทสิบบาทบางช่วงแตะสิบเอ็ด สิบสองบาท ทั้งหมดนี้ เป็นมาตรการนอกจากใช้ไบโอดีเซลหรือ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ เข้ามาช่วย เพื่อลดปริมาณน้ำมันปาล์มดิบทำให้ราคาปาล์มสูงขึ้นแล้วยังมีมาตรการที่เหลือเจ็ดมาตรการที่ผมได้ดำเนินการไปรวมทั้งรัฐบาลเช่นข้อหนึ่งก็คือว่า เมื่อในช่วงปีหกสาม ผมได้มีการออกประกาศโดยกระทรวงพาณิชย์ครับห้ามนำเข้าน้ำมันปาล์ม ดิบทางน้ำมันปาล์มทางบก เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มแล้วอ้างว่าขอผ่านแดนไทยไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วทำน้ำมันปาล์มเนี่ยหกอยู่ในประเทศไทยทำให้ปาล์มราคาตกเพราะว่าปริมาณน้ำมันปาล์มมันเยอะเกินไป สุดท้ายกรรมตกเกษตรกรเดี๋ยวนี้เราห้ามแล้วครับที่จะนำเข้าทางบกถ้าจะนำเข้าต้องนำเข้าทางเรือซึ่งนำเข้าทางเรือก็ยุ่งยากมากเพราะมาตรการที่เรากำหนดไม่ต้องการให้มีการนำเข้าหรือผ่านแดนโดยไม่จำเป็นซึ่งขออนุญาตที่จะไม่เรียนตรงนี้เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเยอะมากเช่นถ้าจะเข้าเนี่ยต้องมาทางมาบตาพุดคลองเตยหรือไม่ก็แหลมฉบังเท่านั้นเวลาออกออกได้เฉพาะที่จันทบุรีหนองคายแล้วก็แม่สอดเท่านั้นไปทางอื่นไม่ได้สุดท้ายสถานการณ์ราคาปาล์มดีขึ้นเพราะว่าลักลอบผ่านแดนลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบแล้วมาหกในประเทศไทยได้ยากขึ้น อันที่สองก็คือมาตรการไบโอดีเซลอย่างที่ผมเรียนและอันที่สามก็คือว่าให้นำน้ำมันปาล์มส่วนเกินไปให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช้ผลิตไฟฟ้าซึ่งทำให้ปริมาณน้ำมันปาล์มในประเทศลดลงราคาปาล์มก็สูงขึ้นนะครับเกิดความสมดุลขึ้น อันที่สี่ก็คือว่าขณะนี้อย่างที่ท่านสสสากรพูดตะกี้มิเตอร์ปาล์ม real time ติดตั้งแล้วครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบสต็อกได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโรงสกัดจะอ้างว่าสต็อกน้ำมันปาล์มล้นหยุดรับซื้อกดราคาทำไม่ได้เพราะมิเตอร์ real time มันรายงานทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเราสามารถตรวจสอบได้และอันที่ห้าก็คือ หัวใจสำคัญผมนำคณะเอกชนไปเปิดตลาดปาล์ม ที่อินเดียสองครั้งครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถ ขายน้ำมันปาล์มให้กับอินเดียได้ปริมาณจำนวนมากนะครับ ตัวเลขเห็นชัดเจนเลยครับเช่นปีหกสี่เราสามารถส่งออกน้ำมันปาล์มเนี่ยไปอินเดียได้เพิ่มขึ้น สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากเร่งไปเปิดตลาดทันทีเห็นผลเลยครับแล้วมาในปีหกห้าก็บวก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วสองปีหลังผมนำไปเปิดตลาดอินเดียเอกชนเนี่ยเราสามารถส่งออกน้ำมันปาล์มไปอินเดียบวก สี่ร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีผลทำให้ราคาปาล์มในประเทศสูงขึ้นเพราะเราระบายไปต่างประเทศได้นะครับแล้วก็มาตรการที่หกก็คือมาตรการอุดหนุนผู้ส่งออก น้ำมันปาล์ม กิโลละสองบาท แต่มีเงื่อนไข ก็คือหนึ่งสต็อกจะต้องเกิน สามแสน ตันแปลว่าสต็อกมันล้นแล้วก็จะได้เร่งช่วยระบายไปต่างประเทศราคาปาล์มในประเทศจะสูงขึ้นและไม่ใช่ข้อเดียวมีข้อสองกำกับด้วย นอกจากสต็อกต้องเกิน สามแสน ตันแล้วเนี่ยก็จะต้องราคาในต่างประเทศต่ำกว่าราคาในประเทศ เราช่วยผู้ส่งออกสองบาทเพื่อให้เขาไปแข่งขันราคาในตลาดต่างประเทศได้และถ้าสต็อกเกิน สามแสน ตันเข้าเงื่อนไขสองข้อนี้ก็จะอุดหนุนกิโลละสองบาทซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่ใครจะไปสั่งตามอำเภอใจเอื้อประโยชน์ให้ใครได้แต่จะมีอนุกรรมการขึ้นมาตัดสินพิจารณาและประกอบด้วย ห้าหก ฝ่ายอยู่ในนั้นรวมทั้งเกษตรกรเป็นกรรมการอนุกรรมการด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเห็นชอบร่วมกันก็ดำเนินการอุดหนุนสองบาท อันนี้ก็มีส่วนช่วยอย่างยิ่งทำให้ราคาปาล์มในช่วงที่ผ่านมาดีขึ้นแล้วก็ประการที่เจ็ดก็คือว่าที่ท่านสสสาครพูดราคา ซี พี โอ ตลาดโลก สะท้อนราคาในประเทศยังไงสะท้อนเพราะเรามีการจัดทำโครงสร้างราคาตั้งแต่ผลปาล์มถ้าโลเท่านี้ ซี พี โอ ต้องเป็นกิโลละเท่าไหร่แล้วก็การส่งออกราคาน้ำมันปาล์มขวดต้องเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้ทำโครงสร้างราคานี้ขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้ win-win model อย่างที่ผมพูดให้เกิดสมดุลทั้งแก่เกษตรกรทั้งแก่โรงสกัดทั้งแก่ผู้ส่งออกและรวมทั้งผู้บริโภคไม่ให้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่ทำให้ปาล์มทั้งระบบสามารถเดินหน้าไปได้และเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรวมทั้งเกษตรกรชาวสวนปาล์มด้วย และสุดท้ายมาตรการที่แปดยามใดปาล์มเกิดราคาตก ยังมีประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มถ้าต่ำกว่ากิโลละสี่บาทเมื่อไหร่ รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์ยังมีประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มชดเชยเงินส่วนต่างให้เช่นปาล์มลงมาเหลือโลสามบาทมีเงินส่วนต่างโอนเข้าบัญชีธกสให้ชาวสวนปาล์มโดยตรงไม่หายหกตกหล่นโลละบาทรวมแล้วเกษตรกรต้องได้อย่างน้อยโลละสี่บาทแต่วันนี้มันเกินแล้วนะครับวันนี้ไปห้าบาทสามสิบ ห้าบาทสี่สิบแล้วครับแล้วก็มีแนวโน้มจะดีขึ้นอีกถ้ามีเวลาจะได้อธิบายครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ท่านสาคร ยังถามได้อีกครั้งครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสาครเกี่ยวข้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกระบี่พรรคประชาธิปัตย์ ก็จากการที่ได้สอบถามและก็ได้ฟังคำตอบจากทางท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ ก็อยากจะเรียนสอบถามท่านต่อนะครับในเรื่องของ ที่ท่านได้บริหารจัดการในเรื่องของปาล์มน้ำมัน ผมเองก็ได้รับคำ ฝากขอบคุณมาจากเกษตรกรชาวสวนปาล์มและผู้อยู่ในวงการปาล์มว่าตลอดสามปีกว่าหรือ หนึ่งพัน กว่าวันที่ท่านมาบริหารราชการแผ่นดินมานี้นะครับ เราชาวสวนปาล์มได้ รับราคาเฉลี่ย จาก ราคาต้นทุนที่ประมาณสามบาทถึงสี่บาทเราได้รับราคาเฉลี่ยตลอดมาที่ประมาณเจ็ดบาทครับก็เกษตรกรชาวสวนปาล์มก็มีกำไรและก็ขอขอบคุณท่านตามที่ท่านได้ออกมาตรการต่างๆที่ได้ชี้แจงต่อท่านประธาน เมื่อสักครู่นะครับ และ พวกพวกผมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มด้วยนะครับก็อยากจะถามถึงอนาคตปาล์มน้ำมันในโอกาสต่อไป เพราะว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยเราก็ยังมองว่าถ้าเกิดต่อไปพลังงานที่ต้องใช้จากพลังงานทดแทนพลังงานไบโอดีเซลอาจจะโดน ทดแทนโดยพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานต่างๆเนี่ย พี่น้องเกษตรกรในขณะนี้นะครับจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็ดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ดีก็ได้เปลี่ยนจากสวนยาง มาเป็นสวนปาล์มเปลี่ยนจากนาที่เป็นนาร้างนาที่ได้ประกอบผลผลิตได้ไม่ค่อยดีสวนยางที่ประกอบผลผลิตได้ไม่ค่อยดีนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น สวนปาล์มเป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มเป็นจำนวนมาก จากการสอบถามจากการยางแห่งประเทศไทยก็ดีจากเกษตรกรผู้ไปขอทุนปลูกแทนปลูกเพิ่มปลูกแทนเหล่านี้นะครับก็ทำให้รู้ว่าจากการที่ท่านบริหารราชการแผ่นดินมาร่วมสามปีสามปีเศษเนี่ยนะครับ ปาล์มจึงเป็นที่นิยม พวกผมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือ ทั่วไปก็กังวลว่าอนาคตเนี่ยอนาคตทางปาล์มน้ำมันเนี่ย จะเป็นอย่างไร ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมีการปลูกเพิ่มขึ้น โดยที่ โซนนิ่งระบบการจัดการพื้นที่ปลูกที่เหมาะสมที่ชัดเจนที่มีข้อมูลอย่างชัดเจนหรือเรียกง่ายๆว่าโซนนิ่งในการปลูกปาล์มนะครับจะทำให้ปาล์มล้นจะเกิดวิกฤตเหมือนกับยางพาราจะเกิดวิกฤตเหมือนกับพืชอื่นไหมจะเกิดการล้นตลาดไหมนะครับ แล้วก็จะฝากไปยัง ท่านรัฐมนตรี เรื่อง ที่พวกผมสมาชิกสภาผู้แทนได้ไปร้องขอต่อท่านประธานในเรื่องการ จัดทำ ร่างพระราชบัญญัติปาล์มน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์ม ที่จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อ เป็นกฎหมายประจำพืชหลักเป็นกฎหมายที่ดูแลคุ้มครองตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการนโยบายปาล์มแห่งชาติที่จะกำหนดมา และเรื่องที่ เกษตรกรชาวสวนปาล์มอยากได้มากก็คือกองทุนปาล์มน้ำมัน เพื่อเพื่อเอามาใช้หมุนเวียนในการเพื่อเกษตรกรเพื่อความยั่งยืนของเกษตรกร เพราะเกษตรกรชาวสวนปาล์มกับเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ย ก็เป็นเกษตรกรกลุ่มก้อนเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันเกษตรกรก็อยากร้องขอให้มีเมื่อได้ขายปาล์มไปแล้วปาล์มเนี่ยเป็นพืชที่มีอายุร่วม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี เมื่อล้มปาล์มเปลี่ยนปาล์มเป็นแปลงใหม่เพื่อปลูกทดแทนเนี่ยสามารถที่จะขอทุนรับทุนจากกองทุนสนับสนุนกองทุนส่งเสริมนี้ได้อาจจะเป็นกองทุนปาล์มน้ำมันที่เก็บสะสมจากผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมันที่เกษตรกรไปขาย และก็มีเงินจากรัฐบาลเข้ามาสมทบจากงบประมาณเข้ามาสมทบมีทุนประเดิมเหล่านี้นะครับก็อยากจะได้และก็จะ ในพรบปาล์มเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโครงสร้างสร้างราคาที่เป็นธรรม เพราะว่าในปกติที่เกษตรกรขายปาล์มอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราไม่ได้มีเฉพาะปาล์มเท่านั้นไม่ได้มีเฉพาะน้ำมันปาล์ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเรายังมีน้ำมันเม็ดใน เรายังมีกะลาปาล์มยังมีซังปาล์มยังมีน้ำเสีย และการทำปาล์มคุณภาพที่เกษตรกรกำลังเดินไปถึงเนี่ยนะครับก็จะไปสู่ที่ปาล์ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อว่าเกษตรกรและการกำกับจากรัฐบาลที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับชาวปาล์มเป็นอย่างมากและอนาคตชาวสวนปาล์มที่มีทางออกที่ทางรัฐบาลได้กำกับเนี่ยก็จะเป็นพืชหลักและก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความเป็นดีอยู่ดีให้กับพี่น้องประชาชนชาวสวนปาล์มนะครับก็อยากจะเรียนถามว่าการสนับสนุนพรบปาล์มน้ำมันผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มของสภาผู้แทนราษฎรของรัฐบาลเนี่ย ท่านมีความเห็นอย่างไรและท่านจะลงนามทางรัฐบาลจะนำเข้าสู่สภาเมื่อไหร่หรือมีนโยบายอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเรื่องอนาคตของปาล์มน้ำมันที่ทุกคนเกษตรกรมองว่าปาล์มน้ำมันเป็นเรื่องที่เป็นพืชที่มีความยั่งยืนเป็นพืชที่มีความสมดุลเป็นพืชที่สามารถที่สร้างความกินดีอยู่ดีให้กับครอบครัวเขาได้ให้กับอนาคตลูกหลานเขาได้เนี่ยมีอนาคตอย่างไร นะครับอยากเรียนถามท่านประธานไปยังท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ด้วยคำถามที่สามครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ คำถามแรกก็คือว่า อนาคต ปาล์มไทยเนี่ยจะเป็นยังไงโดยเฉพาะในเรื่องราคาแม้ว่าเกษตรกรจะ ถือว่าพอใจ ตามสมควรในช่วงที่ราคาเฉลี่ย ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ผมและรัฐบาลเข้ามาดูแลเนี่ยกิโลละเจ็ดบาท อนาคต สำหรับ ปาล์มเนี่ยขออนุญาตเรียนว่าสั้นๆนี้ ราคาน่าจะยังมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้ครับ ที่กราบเรียนกับท่านประธานว่าแนวโน้มราคาจะปรับดีขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ก็เพราะว่า ก่อนนี้ราคาปรับลดลงมา สาม สี่ ห้าเดือนที่ผ่านมาระดับหนึ่งก็เพราะว่าประเทศที่ผลิตปาล์มมากที่สุดในโลกคืออินโดนีเซียอุดหนุนการส่งออกหรือเก็บลดเก็บภาษีการส่งออก แต่ขณะนี้มีแนวโน้มว่าอินโดจะลดการอุดหนุนการส่งออก ลงมา นั่นแปลว่า ปริมาณน้ำมันปาล์มที่จะเข้าสู่ตลาดโลกจากอินโดก็จะลดลง ไทยก็จะแข่งได้มากขึ้น แนวโน้มราคาในประเทศของเราก็มีแนวโน้มที่จะปรับสูงขึ้นได้ สิ่งที่กราบเรียนกับท่านประธานว่าอินโดจะอุดหนุนน้อยลงก็คือว่า ขณะนี้ อินโดกำลังมีนโยบายที่จะปรับการใช้ ไบโอดีเซล เพิ่มมากขึ้นจาก บี สามสิบ ปรับไปเป็น บี สามสิบห้า เพื่อใช้ น้ำมันปาล์มผสมดีเซลในประเทศมากขึ้นทำให้การส่งออกก็มีปริมาณลดลงมาตรการที่สองที่ชัดเจนก็คือจะปรับข้อกำหนด บังคับผู้ส่งออกว่าเดิมให้ส่งออกได้แปดส่วนและบังคับให้ขายในประเทศ หนึ่งส่วนจะเปลี่ยนเป็นจากแปดต่อหนึ่งเป็นหกต่อหนึ่งคือให้ส่งออกลดลงจากแปดส่วนเป็นหกส่วนแล้วขายในประเทศหนึ่งส่วนอันนี้ก็จะทำให้โอกาสปาล์มน้ำมันไทยไปแข่งในตลาดโลกเชิงปริมาณก็มีมากขึ้นแนวโน้มราคาของไทยจะปรับดีขึ้นก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นนี่คือประการแรกที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธานแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับอนาคตระยะยาว สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นิดเดียวครับเพื่อเรียนท่านสสสากรเกี่ยวข้องให้ได้รับทราบก็คือว่า ถัดจากนี้ไป การส่งออกปาล์มจะติดเงื่อนไขการกีดกันทางการค้ามากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศ อี ยู ซึ่งเริ่มมีมาตรการกำหนดเรื่องคาร์บอนเครดิตแปลง่ายๆว่าถ้าปาล์ม ประเทศไหนมาจากพื้นที่การบุกรุกป่า ก็จะไม่รับซื้อ จะมีผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันปาล์มของประเทศนั้นๆประเทศไทยก็อยู่ในเงื่อนไขนั้นเหมือนกันซึ่งเขาจะบังคับใช้ประมาณเดือนมิถุนายนปีนี้ครับสำหรับ อี ยู ปาล์มเป็นหนึ่งในเจ็ดสินค้าที่กำหนด แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่ารัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่นิ่งนอนใจขณะนี้กำลังดูแลมาตรการในการช่วยแก้ปัญหาแต่ต้องการกราบเรียนกับท่านประธานและท่านสสสาครก็คือว่าเพราะฉะนั้นปาล์ม ถ้ามีหลักฐานว่าไปบุกรุกป่าหรือไปบุกรุกทำลายป่าแล้วมาปลูกเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง ไม่ทำ แล้วนอกจากมันผิดกฎหมายแล้วมันก็ส่งออกไม่ได้ด้วยแล้วสุดท้ายจะกระทบกับชาวสวนปาล์มในภาพรวมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมจำเป็นต้องเรียนให้ทราบแต่เรื่องการแก้ปัญหาก็ไม่ได้แปลว่ามิถุนายนนี้จะมีปัญหาเพราะเรากำลังหาทางคลี่คลายเจรจาให้เกิดความเข้าใจยังมีมาตรการผ่อนปลนอีกประมาณสองปีที่จะใช้เวลาในการเจรจาได้และส่วนตัวของผมลึกๆผมก็มีแนวทางที่จะช่วยแก้ปัญหานี้อยู่ขออนุญาตไม่กราบเรียนตรงนี้อย่างน้อยที่สุดก็คือหลักฐานเอกสารที่จะพิสูจน์ว่าชาวสวนปาล์มของเรานั้นปลูกในพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ที่ไม่ผิดเงื่อนไขของ อี ยู และรัฐบาลให้การรับรองว่ามาโดยถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกาที่กำหนดไว้ได้อันนี้ก็ขอให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะ ช่วยคลี่คลายปัญหาให้พวกผมพอรับทราบนะครับผมเห็นใจชาวสวนปาล์มและเข้าใจชีวิตชาวสวนปาล์มทั้งหมดพ่อผมก็นอนอยู่ในสวนปาล์มครับวันนี้แม้จะมีอยู่แค่สามสิบไร่ยี่สิบไร่ก็ตามเพราะนั้นผมเข้าใจดีท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสุดท้ายเรื่องพระราชบัญญัติ ปาล์มยั่งยืนอันนี้เห็นด้วยกับท่านสสสาครเลยครับและเป็นสิ่งที่เราจะพยายามช่วยกันผลักดันเพราะในนั้นจะทำให้มีกองทุนสงเคราะห์ชาวสวนปาล์มสองการกำหนดโครงสร้างราคาที่กฎหมายรับรองไม่ใช่เฉพาะกระทรวงพาณิชย์ออกเป็นประกาศหรือเป็นระเบียบหรือเป็นเงื่อนไขเฉพาะกระทรวงต่อไปและสุดท้ายจะกำกับดูแลปาล์มทั้งระบบครบวงจรทำให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มและผู้ที่อยู่ในวงจรปาล์มทั้งระบบนั้นได้รับการดูแลตามกฎหมายเป็นระบบและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไปและทำให้ปาล์ม มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ ท่าน